ศบคชี้แจงโควิดแพร่จากกรุงเทพสู่ หกสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ จับตาพื้นที่ขอบชายแดน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาพบมาพ้อกับคนกระจายข่าวอีกแล้วค่ะมื้อนี้ทั้งช่องก็มีข่าวสารมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนกระจายข่าวนำแน่เด้อจ้า และเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮามาเข้าเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ กักตัวคนไทยกลับบ้านพร้อมรับวันละสองร้อยคน ศบคชี้บ่มีความปลอดภัยเชื้อโรคโควิดแพร่จากกทมสู่ หกสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ จับตาพื้นที่ขอบชายแดน จัดระบบแล้วพร้อมรับคนไทยเดินทางกลับบ่เกินมื้อละ สองร้อย คน กักตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลุกไทยร่วมมือลดผู้ติดเชื้อต่ำกว่าวันละร้อยราย ศบคทำเนียบรัฐบาล นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศบคแถลงว่า มื้อนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยสอง ราย ยอดสะสม สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย รักษาอยู่โรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ราย รักษาหายแล้ว หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย เสียชีวิตเพิ่ม สาม ราย รวมยอดผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม ราย ในกลุ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยสอง รายนั้น จำนวน สี่สิบแปด ราย เป็นกลุ่มมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย ยืนยันก่อนหน้าโดยรวมศูนย์อยู่ที่กทม สิบสี่ ราย ภูเก็ต แปด ราย และสมุทรปราการ หก ราย หรือสถานที่ที่พบผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ คือสถานบันเทิง ร่วมพิธีทางศาสนา รวม สี่ ราย อีกกลุ่มที่ต้องเพิ่มความสนใจคือกลุ่มอื่นๆ ที่บ่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยก่อนหน้า ที่มีจำนวนไล่ตามมาที่ สี่สิบสอง ราย ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ สิบสาม ราย ส่วนใหญ่มาจากประเทศอังกฤษ คือมีจำนวน เจ็ด ราย เป็นนักศึกษาหรือทำงานในร้านอาหาร ขณะที่คนต่างชาติเดินทางเข้าไทย และผู้ที่สัมผัสผู้มาจากต่างประเทศคงที่อยู่ หนึ่ง และ สอง คนตามลำดับ นอกจากนี้กลุ่มอาชีพเสี่ยงก็เริ่มติดเชื้อเพิ่มขึ้นมี สิบเก้า ราย เช่น ทำงานในสถานที่แออัด หรือสัมผัสใกล้ชิดชาวต่างชาติ ส่วนใหญ่อยู่ที่ภูเก็ตที่มี สิบ ราย จำนวนนี้เป็นพนักงานนวด ห้า ราย หนึ่ง กรุงเทพมหานคร หนึ่งพันสิบเอ็ด ราย สอง นนทบุรี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย สาม ภูเก็ต หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย สี่ สมุทรปราการ หนึ่งร้อยแปด ราย ห้า ชลบุรี หกสิบแปด ราย หก ยะลา ห้าสิบสอง ราย เจ็ด ปัตตานี สี่สิบห้า ราย แปด สงขลา สามสิบเจ็ด ราย เก้า เชียงใหม่ สามสิบหก ราย สิบ ปทุมธานี ยี่สิบแปด ราย นอกจากกรุงเทพมหานคร นนทบุรีที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มแล้ว เวลานี้กระจายทั่วประเทศ บ่มีพื้นที่ใดที่จะปลอดภัยอีกแล้ว และไปหนาแน่นบริเวณขอบชายแดน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เพื่อจังหวัดหรือพื้นที่ได้รับ และจำนวนผู้ติดเชื้อ สองพันสิบหก ราย ส่วนใหญ่เป็นชาย คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน เป็นหญิง แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน และชายมีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่า คือ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับหญิงที่เสียชีวิต ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจัยเสี่ยงการติดเชื้อ กลุ่มอายุ ห้าสิบถึงหกสิบเก้า ปี เสียชีวิต เก้า ราย ประวัติการติดเชื้อมาจากไปต่างประเทศ ไปพิธีกรรมทางศาสนาและอาชีพเสี่ยงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป เสียชีวิต แปด ราย สัมผัสกับสนามมวย และสัมผัสกับผู้ป่วยนอกจากนี้พบอีกว่าโรคประจำตัวและอายุมีผลต่ออัตราการเสียชีวิต โดยยิ่งอายุมากยิ่งมีอัตราการเสียชีวิตสูงขึ้น กลุ่มผู้สูงอายุจึงเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องช่วยกันป้องกัน เมื่อวานจำนวนผู้ป่วยใหม่ลดลงเป็นต่ำกว่าร้อย มื้อนี้เพิ่มขึ้นเป็นเกือบร้อยอีกเทื่อหนึ่ง ซึ่งทุกฝ่ายต้องช่วยกันร่วมมือพยายามทำความเข้าใจและมาตรการ บ่ควรที่จะมีคนป่วยมากกว่านี้ เพราะถ้าเพิ่มมื้อละร้อยกว่าผ่านไปสิบมื้อ สะสมเพิ่มขึ้นก็จะเป็นพัน ต้องช่วยกันดึงลงมาให้เป็นหลักสองหลักให้ได้ โฆษก ศบค กล่าวย้ำอีกว่าการติดเชื้อจากต่างประเทศที่ ศบค เฝ้าติดตามอยู่นั้น หากคุมได้บ่ดีจะหลุดรอดไป หนึ่งถึงสอง ราย ก็จะมีโอกาสแพร่เชื้อได้อีกหลายคน ทุกท่านที่เดินทางมาจากต่างประเทศ จึงถือเป็นกลุ่มเสี่ยง แม้จะมีหนังสือรับรองจากทางการแพทย์จากต้นทาง ได้กักกันโรค สิบสี่ มื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว บ่มีไข้เมื่อเดินทางมาถึงไทยจำเป็นต้องคุมอีก สิบสี่ มื้อ เพื่อความมั่นใจว่าจะบ่กลายเป็นผู้แพร่เชื้อไปทั่วประเทศ หลังเกิดปัญหาคนไทยเดินทางกลับที่สนามบินสุวรรณภูมิ นายกสั่งให้บูรณาการการปฏิบัติให้เรียบร้อย รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ โดยมีความพร้อมที่จะดูแลรับคนไทยเดินทางกลับ มื้อละประมาณ สองร้อย คน โดยต้องลงทะเบียนก่อนเดินทางและยินยอมเข้าระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือกักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดให้ ที่ได้วางระบบไว้พร้อมแล้ว เพราะต้องดูแลคนในประเทศ และทั้งเบิดนี้ก็คือข่าวสารที่ทางช่องนำมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันในมื้อนี้นะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคน และหากมีความคืบหน้าทางช่องจะนำมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังในโอกาสหน้านะคะท้ายนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขกายสุขใจพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีค่ะ